We buy watch เรารับซื้อนาฬิกา High-end แบรนด์เนมทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Audemars Piguet Rolex Patek Philippe Jaeger Lange และแบรนด์อื่นๆชั้นนำของโลก ให้ราคาสูงและเป็นธรรม สนใจติดต่อ We buy watch ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า สอง หรือทัก Facebook Fanpage มาที่ We buy watch ได้เลยครับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ ครั้งนี้กลับมาพบกับ tohnaligapodcast กันอีกครั้งนะครับลุงตุ้ยกับลุงป๊อกก็ยังไม่สามารถเจอหน้ากันได้นะฮะด้วยการล็อกดาวน์นะครับด้วยเรื่องของโควิดนะครับสถานการณ์โควิดก็ถ้าเสียงมันอ่อนๆหน่อยนะครับก็ขอให้ผู้ฟังขออภัยด้วยนะครับให้ผู้ฟังทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับเราก็คิดว่าถ้าช่วงนี้มันผ่านไปเดี๋ยวก็กลับมาคึกคักกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย
ขออภัยด้วยครับ
ลุงตุ้ยกับลุงป๊อกเนี่ยได้ได้เตรียม เนื้อหาเกี่ยวกับนาฬิกายี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นนาฬิกา mid range ที่ ต่างประเทศเนี่ยถ้าสมัยลุงป๊อกอยู่ยุโรปเนี่ยคนรู้จักเยอะมากเลยนะฮะสำหรับยี่ห้อนี้นะครับตัวเองเนี่ยก็เคยได้ไปดูโรงงานนาฬิกายี่ห้อนี้ที่เขาผลิตกันจริงๆใช่ฮะเคยไปดูอยู่ทีหนึ่งที่สวิสนะฮะ
จริงเหรอ ก็คือแบรนด์
เอ่อ Maurice Lacroix ใช่
Maurice Lacroix
Maurice Lacroix นี่เป็นแบรนด์มาอีกชื่อนะครั้งที่แล้วก็ชื่อยากแล้วครั้งนี้ก็ยากเพราะว่ามันเขียนเนี่ย
อ่า
Maurice อ่าโอเคได้ Lacroix เป็นลาครัวนะครับคือ Maurice
มันมันจริงๆ ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษต้องมาไลท์
มาไลมามาไรส์ลาลาครอิกส์
ลาคอก
นะครับแต่คืออ่านถ้าเมืองไทยเรียกกันว่า
อ่า
Maurice Lacroix นะครับผมก็จริงๆแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เป็นเป็นแบรนด์
ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ใหม่ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราคุยคุยกันทุกสัปดาห์เนี่ยไอ้ทุกเออใช่ทุกสัปดาห์เนี่ย
ค่อนข้างใหม่ อืม คนอื่นเขาเป็นแบบหลายร้อยปี
เรา เราเป็นหลักร้อยปี ก็แบรนด์นี้ก่อตั้งปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าก็ไม่ไกลมาก
ก็ครั้ง ครั้งแรกที่ต่อต่อก่อตั้งเนี่ยคือ
อืม
Desco Group
เดสโก้ใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ใช่ก็คือเป็นสายแฟชั่นนิดๆนะครับ
อืม
ซึ่ง Desco Group เนี่ยก่อตั้งมาก็ยังไม่มีรุ่นอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่
ครับ
นะครับก็
ครับ
Desco มาทำมาทำนาฬิกา ได้รู้สึกว่ามีรุ่นเริ่มเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาเนี่ย ก็คือช่วงประมาณปี สองพัน ก็ออกออกไลน์ที่เรียกเรียกว่า Masterpiece ก็คือเหมือนกับ minor change ทุกอย่างของ Maurice Lacroix ขึ้นมารอบหนึ่งนะครับ ก็คือ minor change มาเป็น Masterpiece ซึ่ง Masterpiece ตอนนั้นก็ออกรุ่นที่เป็น Retrograde ก็คือฟังก์ชันที่เป็นเข็มแบบวิ่งได้แค่ครึ่งรอบนะครับ
อืม
แล้วก็พวก Double Retrograde แล้วก็ Skeleton ขึ้นมา แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้โด่งดังอะไรนะครับ
ครับผม
โลโก้ของ Maurice Lacroix จะลองดูว่ามันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะครับ แล้วก็มาซื้อกันสุดท้ายจริงๆเนี่ย
อ๋อเขามีการเปลี่ยนหลายเวอร์ชั่นใช่ไหม
ใช่มาซื้อกันจริงๆเนี่ย
อืม
Maurice Lacroix เนี่ยโดนซื้อโดย ดี เค เอช เอส
ดี เค เอสอ่า
ซึ่งก็เป็นตัวแทนในไทยนะครับดีเค
ดีครับเยอะ
เอช เอส เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่มาก เป็นบริษัทยานะครับของสวิส
ถือหลายแบรนด์
แล้วก็ทำแบบเกี่ยวกับโลจิสติกต่างๆก็ได้ข่าววัคซีนก็โลจิสติกก็ต้องผ่าน
ครับ
ดี เค เอช เอส
ก็ผ่าน ดี เค เอส เอช ครับ
ใช่ ก็พอ Maurice Lacroix เนี่ยมาอยู่กับ ดี เค เอช เอส ปี สองพันสิบเอ็ด
ครับผม
ดี เค เอช เอส ก็เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ก็คือเราต้องการเมื่อก่อนเนี้ย Esco Group เนี่ยเมื่อก่อนให้สโลแกนของ Maurice Lacroix ว่า Tomorrow Classic
อืม
ซึ่งเป็นสโลแกนที่ในวงการนาฬิกามือสองคือยี้แปลว่าเมื่อไหร่มือจะคลาสสิกสักทีพรุ่งนี้ก็ยังไม่คลาสสิก
มึงมึงรอพรุ่งนี้เหมือนผัดวันประกันพรุ่งไปเลยมึงยังไม่คลาสสิกสักทีครับ
ใช่ ไปเรื่อยๆมึงก็ยังไม่มีใครเอาประมาณนั้น
อืม อืม อืม
เอาไหมรายการเรื่องนี้เฮ้ยไม่ tomorrow ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ค่อยคุย
tomorrow เดี๋ยวค่อย แล้วคนคนคนซื้อก็บอกไม่เป็นไรรอให้มัน tomorrow ก่อนแล้วค่อยซื้อ
ใช่คือคือก็เลยทำให้แบบเออแบรนด์มันก็ยังเดินไปเหมือนกับเหมือนกับเด็กหัดเดินอยู่เรื่อยๆแต่พอหลังปีตอนช่วงปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยน Maurice Lacroix ไปทั้งหมดเลยในสิ่งหนึ่งคือการที่ Maurice Lacroix ไม่ต้องการที่ไปอยู่กับเอ่อการได้ถ้วยเหมือนกับอะไรนะ G จี พี เอส จี ฮะ
ครับจัน จี พี เอส จี ครับ
ก็คือถ้วยแบบ innovation ถ้วยนู่นถ้วยนี่เขาเริ่มรู้สึกแล้วกูไม่มี
อ่า เข้าใจ
inno กูไม่รู้จะลงทุนอาร์
ไม่หมดหมดไม่มี innovation เพราะว่านาฬิกากลไกก็อาจจะอ่ามันก็เบเบพื้นสมัยก่อนเขาจะมีตัวแบบไฮไฮแต่ว่าหลังๆเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัส
แอนด์ ดี อะไร เออ เป็นแบบธรรมดา อ่าใช่พื้นฐาน ไม่แต่ไฮของเขาไม่มีไฮแบบโอ้โหแบบ
โคตรพ่อโคตรแม่ทูยอง
minute repeater
อะไรอย่างเงี้ยเออ
tourbillon อะไรไม่มี
เออเออครับ
ก็คือไฮเขาคือใช้เครื่อง Unitas มาแล้วก็
อ่า
เอ่อดัดแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆก็เลยเกิดเกิดเกิดสิ่งที่เขาพยายามที่จะวิ่งอย่างหนึ่งก็คือหลังจากปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเขาได้เบนเข็มใหม่ไอ้หลักไอ้รางวัลสวิตกูไม่อยากได้แล้วกูอยากได้รางวัล
อืม
Red Dot
อ๋อไม่ไม่ไม่เอา จี พี เอส จี ละไปไปเปลี่ยนค่ายเป็น
เออ
Red Dot ละ
Red Dot Design ก็คือหลังจากนั้น
อ่า
Maurice Lacroix เลยได้ Red Dot Design ติดต่อกันสามปีซึ่ง
อ่า
Red Dot Design ของ Maurice Lacroix เนี่ยก็โดยการเอา Square Wheel
มาใส่ให้มันมันมันกับรูปหัวใจปะ
ไม่ให้ก็คือที่เป็นเข็มวิเนี่ยเอ่อจากเข็มวิกลมๆก็มาเป็นเข็มวิสี่เหลี่ยม
อ๋อเข้าใจแล้วจำได้แล้วจำได้แล้วเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วที่มัน
เคยเห็นยัง อ่า
ที่มันใช้ใช้ใช้แบบเหมือนไอ้ geometry แปลกๆที่มันแบบ
ใช่ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เขาได้ก็คือเอ่อเอ่อ
ให้มัน
mystery second ก็คือ mysterious second ก็คือเข็มวิที่สามารถหมุนโดยไม่ได้หมุนเป็นกลมๆแต่ก็หมุนโดยการแบบลงมาโดยไม่มี
อ่า
pattern แต่จริงๆมันก็มี pattern นะแต่คือ pattern มันเป็น pattern ที่มันไม่ได้มองออกเลยทีเดียว
อ่าเข้าใจคือมันเหมือนกับมันมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแปลกๆจริง
อ่า ใช่ใช่ Mysterious Second ก็คือสองรุ่นนี้เป็นสองรุ่นที่เหมือนพยายามจะพา Maurice Lacroix กลับมาจาก
ๆแบบ
กลับมาจากทะเลสาบ
อ่า
ที่เคว้งคว้างและอ้างว้าง
ใช่ แต่มันแต่ Miss Mysterious Second นี่ผมโคตรชอบเลยนะดูแบบดูเพลินดีนะแต่แต่แต่มันแบบมันมันก็นะคือมัน
อ่า นะ
มันมันดูซับซ้อนนะมันดูแบบโอ้โหซับซ้อนแต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่
อ่าเหมือนมีอะไร อ่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เออ
Maurice Lacroix เนี่ย สิ่งสิ่งที่มันมันมันไปโดนหนักมากอีกอันหนึ่งก็คือเขาพยายามผลิตกลไกที่มันไม่ใช่ เอ่อใช้กลไกคนอื่นก็คือ in
อ่า
house ขึ้นมาก็คือทำเนี่ย Mysterious Second แล้วก็ Chronograph
ครับ
ปัญหาคือ Maurice Lacroix ยังคงยึดติดอยู่กับ เอ่อฝั่งของ Panerai Attack
อ๋อตัวเครื่องเอ่อพานาไลอืม
คือสิ่งที่ออกมาทั้งหมดไม่มีอะไรเลยต่ำกว่า สี่สิบสี่ มิล
ใช่ฮะคือใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
จนถึงวันนี้ จนถึงวันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ก็ ใช่
Maurice Lacroix เนี่ย
ยังใหญ่อยู่เลยผมไปดูมาแล้ว
ยังใหญ่อยู่เลย ก็เลยพยายามเปลี่ยน Maurice Lacroix ก็ไอ้เหี้ย คนอื่นเขาทำอะไรกัน
ไอคอนไอคอนว่าไอคอน
ไอ้คนอื่นทำ Iconic อ่า กู Mysterious Second ไหวไหมไม่ไหวกูทำ
ไม่ไหวละไปต่อไม่ไหวละเออ
Square Wheel ไหวไหมไอคอนไม่ไหว ก็เลยไปออกรุ่นชื่อ ไอคิน ไอไอคอนเออ
ไอไอคอนเอแต่ไม่ใช่ไอคอนนะมัน A I K O N
ไอเค โอ เอ็นปีสองพันสิบหก
เออ หน้าตาคล้ายๆ เอ พี บวกกับเอ่อ
เออ <laughs> คือทุก
มันจะแบบดูดูแบบ
ทุกคนจะบอกว่า เฮ้ย มันดูโอเค แต่ปรากฏไอคอนที่ออกมา
เออ
ก็ใหญ่
ไซส์สี่สิบสองว่ะสี่สิบสองสี่สิบสี่เออใหญ่
สี่สิบสี่ เริ่มต้นที่ สี่สิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบหก ซึ่งก็กลายเป็นบอก อ้าว ไม่ ไม่อินเทรนด์ในตอนนี้อีก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไซส์มันต้องสามสิบแปดสี่สิบสองนี่ใหญ่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อะไรอย่างงี้ใช่
เออ
คนก็เลยเกิด เกิดว่า เฮ้ย มันคือนาฬิกาอะไร ไอคอนวันนี้ก็ราคานู่นแหละครับ ลง ลงจากดอยก็คือ เอ่อมือสองนี่อยู่ประมาณ
สมัยก่อน
สี่หมื่น
เออสมัยก่อนตั้งราคาค่อนข้างแพงนะผมจำได้ไอคอนแบบเบเบพื้นๆเนี่ยประมาณเออหลักแสนอะไรอย่างเงี้ย
สองแสน ใช่ คือ ดี เค เอช เอส ในโลกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยเป็นประเทศเดียวหรือเปล่า ที่ตั้งราคาให้เวอร์ลดลดเยอะๆ
อ่าน่า
มอริส
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนกลยุทธ์ตลาดสมัยคือมันยังแบบโบราณโบราณหน่อยอะฮะเหมือนกับตั้งราคาบวกแล้วค่อยมาลดเอาอะไรอย่างเงี้ยน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
คือ Maurice Lacroix เนี่ยเป็นอยู่ในอยู่ในใต้ร่มของ ดี เค เอช เอส ที่เมืองไทยเนี่ย ซึ่ง ดี เค เอช เอส เมืองไทยทำของอะไร Luxury เนี่ยปวดหัวทุกอัน เมื่อก่อนดี
ครับ
เค เอช เอส ปัจจุบันไม่รู้ยังเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Ray-Ban
อืม
บองบองนี่ก็อยู่กับ ดี เค เอช เอส อยู่ แต่คือบองบองบอกเลยเลยครับ
โอ้สมัยก่อนแว่นเลแบนนี่เป็นหมื่นเลยนะ
ใช่ คนอื่นเขาขายกัน ห้าพัน
ครับด้วยความ
ก็คือเรา เราต้องบอกว่า
อืม
ดี เค เป็นคอนเซปต์ยังเป็นคอนเซปต์เก่า คือตั้งสูงๆลดเยอะๆ ให้รู้สึกว่าของมีคุณค่า
ครับ
วันนี้มอง มองบลังที่ประเทศไทยเนี่ย มีปัญหาเยอะที่สุดก็คือเรื่องนี้
เออ เรื่องราคาทำไมแพงแล้วสมัยก่อนคนไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เหมือนใครๆเดินเข้ามาดุ่มๆโอ้ยแพงลดถูกโอ้โหดีสบายใจ
ใช่ เดี๋ยวนี้กลายเป็นทุกคนมีหมด
พอ <laughs> ทุกคนเช็คราคาภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเฮ้ยที่นู่นไม่ถูกกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ มันมันมันก็เป็นไปได้เพราะว่าสมัยก่อนเคยจะซื้อไอ้ตัวไอคอนอยู่แล้วแบบไปเช็คที่ต่างประเทศแบบราคาโอ้โหห่างกันลิบลับเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะเมืองไทยลดแล้วห้าสิบยังแพงกว่าต่างประเทศบวก tax refund แล้วก็บวกลดอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เห็นไหมครับ ก็มันก็เลย
ใช่
มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้ เอ่อ Maurice Lacroix เนี่ยมันแปลกๆ เป็นแบรนด์ที่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับจุดยืนในเมืองไทย
อา ยังยังเหมือนข้าม
หรือต่างประเทศผมก็ยังเห็นว่ายัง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 หาจุดยืนกันอยู่
เออ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าอยากได้ไหมบางคนก็อยากได้ แล้วบางคนก็รู้สึกมันสวยหรือเข้ากับข้อมือ
อา
แต่จุดยืนที่มันมีก็คือเราซื้อไปเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ครับ อืม
คือวันนี้บางครั้งมันเหมือนกับ มันยังไม่รู้ราคาที่มันลงไปสุดท้ายเลยอ่ะ
อืมมันเหมือนมันไหลลงตลอดเวลา
หรือราคาที่ลูกค้าจะรับ ใช่ยังไม่รู้ว่ามันเออมันจะลงไปที่เท่าไหร่
ยังยัง target อืม
คือสุดท้ายมัน
ความพอใจ
มันมันอาจจะลงเหมือนกับว่าแบบ เอ้ย ลงให้ราคาเท่ากับราคาเครื่อง
อืม
เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ไหม
อา
สองหมื่นห้า
เข้าใจ
คือคือกลายเป็นว่ามัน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 ยังหาจุดยืนในตลาดไม่เจอแล้วต่อมาคือ
เออ
พอ ดี เค เอช เอส ในโลกเนี่ย ถูกรับรับรับสินค้าเยอะ
ครับ
ๆ ประเทศไทยอ่ะก็มี ดี เค เอช เอส Family Sale Family and Friend Sale ซึ่งมันก็ลดกัน ห้าสิบ เจ็ดสิบ แล้วผมถามหน่อยว่าคนที่เขาซื้อกันจริงๆ
อ๋อ
จะมีคนไหนเขาไม่รอช่วงนั้น
อา กลายเป็นว่า
พอมันเกิดซื้อห้าสิบ
อืม
เจ็ดสิบ พ่อค้าก็ไปซื้อ แล้วแห่มาก็มาเก็บไว้แล้วก็มาลดเป็น
ปล่อย
ห้าสิบ
อา เข้าใจ
อ่า ค่อยๆทยอยปล่อยในทีละเดือน
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนี้ถามว่า เออเมื่อก่อนอาจจะทำแล้วคนรู้น้อย แต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันรู้กันหมดแล้วอะครับคือ
<chuckles> คือสมัยก่อนเนี่ย Family Sale เนี่ยจะรู้กันเฉพาะ Collector Friend of a Brand เดี๋ยวนี้อะครับ
ใช่
ทุก ทุกคนรู้ว่า Family Sale เมื่อไหร่
ใช่
<chuckles> จนหลาย
ไม่ด้วยเหตุผลคือไลน์เอยในการแบบเออเราก็ส่งชิปกันแบบง่ายไปหมดแล้วอ่ะแบบส่งมัน
ๆค่ายต้องเลิกอะ เออ เออ
forward message กันในไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันง่ายกันหมดแล้วจน
เออ ใช่
จนผมว่าต่อไปต้องถือเป็นบัตรประชาชนไปบอกไหมว่าเนี่ยได้รับอีเมลมาจากใครหรืออะไรเพื่อลด Family Sale กันแบบไหน
เออ เออ ไม่ผม ผมว่าจริง ๆ แล้วในการ Family Sale สมัยก่อนมัน work เพราะว่าการ การสื่อสารมันไม่ มันไม่ครอบคลุมขนาดนั้น จริง ๆ ผมว่าตอนนี้ถ้าจะปล่อยอะ
ใช่
คือปล่อยเข้าพ่อค้าดีกว่า แล้วให้พ่อค้าไปค่อย ๆ เพราะว่าพ่อค้าจะ จะสามารถคุมราคาได้ระ ระดับหนึ่งอะ ผมว่านะ จริง ๆ แล้วอะ
ได้ดีกว่าใช่ผมรู้สึกว่า
ได้ดีกว่า ใช่มันไม่เสียอะ
จริง ๆแล้ว
<chuckles>
เออมันพ่อค้าเราคิดเราต้องคิดภาพว่าพ่อค้าคือ outlet
เออ เหมือน Outlet อะ แล้วเขาก็จะค่อยๆ
เออ
ปล่อย คือไม่ใช่แบบตู้มเดียวทุกคนแม่งกลายเป็นว่า พอปล่อย Family Sale ปุ๊บ ทุกคนแม่งกลายเป็นพ่อค้าหมดเลย เพราะว่า
ใช่ใช่ทุกคนซื้อหมดใช่
<chuckles> เออ มัน มันไม่ใช่อะ
แล้วก็จะทำให้แบรนด์นั้นมันไปเลยไงรอบเดียวเลยก็
มันไปเลย จบเลย
Jacob and Co ก็คือรอบเดียว คนที่เป็นทั้งพ่อค้าและนักสะสมซื้อทีเดียวในเมืองไทยตอนที่ Time Zone เอาเข้ามาลดทีเดียวเจ็ดสิบ
อา อา
วันนี้ Time Zone จะเอาสิบเรือนของ Jacob and Co เข้ามา ก็ไม่มีทางขายได้อีกแล้ว
อา เพราะว่าคนมันรับรู้ไปแล้ว
เพราะมันก็ถูกรอบนั้นรอบเดียวไปรีเดียว
อืม
มันก็อย่างน้อยก็ต้องมี cycle ของมันอีกห้าปี
คนซื้อถูกแล้วกลับไปซื้อแพงยากคุณตุ้ย ยาก
ใช่ใช่เข้าใจภาพเลย
เออ แบบ
วันนี้ก็เลยก็เลย Maurice Lacroix เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกเลยว่าในตลาดมือสองเนี่ยก็ พ่อค้าก็ค่อนข้างยี้นะครับ แต่สำหรับแบรนด์เอ่อสำหรับรุ่นที่ยังเป็นเหมือนกับ
เออ
Red Dot
อ่า รุ่นดีไซน์
Design เนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่นที่พ่อค้าเอ่อลูกค้ายังมียังมียังมีกำลังซื้อที่หาอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ราคาที่สูง
อา เนื่องจากคู่แข่งในแบรนด์ใกล้เคียงกันหนึ่งคือเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าพัฒนาการของของคอลเลกชันเขาค่อนข้างทำได้ไวกว่า Maurice Lacroix ด้วยอย่างเช่น มาถึงปุ๊บเฮ้ยไซส์เริ่มเล็กอย่าง Swatch Group แม่งเริ่ม
อ่า
resize ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสองปีลดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วอย่างอื่นสิ่งหนึ่งที่เขาเป็นคือเขามี iconic
อ่าใช่ใช่
คือ การที่แบรนด์ยังหา iconic ตัวเองไม่เจออะ
มันจะยาก
ตอนนี้ทุกทุกแบรนด์อะวิธีการคิดอะไรไม่ออกในปีที่เศรษฐกิจตกเนี่ย ก็คือเราก็ทำ
เออ
re-edition
อ่าที่มันเคยใช้ขายได้แล้วก็มาขายอีก
ใช่ เอ่อ ก็คือเราก็ re-edition สามสิบ ปีรุ่นนั้น สามสิบ ปีรุ่นนี้ แล้วก็มาขายในกระแสให้มันเกิดขึ้น
อืม
แต่วันนี้Maurice Lacroix จะ re-edition ไปไหนล่ะครับ
มัน re มาหลายรอบแล้วนะ
ไม่ใช่มัน re ไปไหน
ไอคอน
เพราะมันไม่มี iconic มันเลย
เออแล้วจะ re ไปไหนจะ re ขึ้นหรือจะ re ลงเนาะ
ใช่นี่คือสิ่งหนึ่ง
บางที re-edition
อ่า แล้วแล้วแบรนด์ไอที่มันเป็นไอคอนเนี่ย ถ้ารีบจะรีบ minor change คำถามคือ มันจะ minor change ทันไหม ผมถามเนี่ย วันนี้ผมดูนาฬิกาอยู่ Maurice Lacroix Icon Skeleton
อ่า
เครื่อง in-house สวยมาก
อ่าสวยใช่เห็นแล้ว
ราคาแสนกว่าบาทสองแสนเนี่ยสวยมากหน้าตาเนี่ยสวยเลย
อ่า อ่า
แต่เมืองไทยตั้งเนี่ยล่อไปสามแสนกว่าสองคือ
ใหญ่
case size สามสิบห้ามิล วันนี้ใครยังใส่สามห้ามิลอยู่อีก
สามห้าหรือสี่ห้า
ไอ้สี่ห้าโทษทีสี่ห้ามิลเออใครยังใส่
สี่ห้า สี่ห้าไม่มีใครใส่แล้วใหญ่มาก
อ่ะคำถามคือก็คงมีแฟนคลับ Panerai ใส่คำถามต่อ
<laughs> พันอะไร
แล้วแฟนคลับ Panerai ใส่เขาใส่เพราะว่ามันเป็น Panerai หรือใส่เพราะใหญ่
<laughs> ใส่ Panerai
เขาใส่เพราะเป็น Panerai
ใช่แต่ตอนแต่ตอนนี้พูดถึง
เออ
Panerai แล้วต้องขอกลับไปนิดนึงนะมัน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  <laughs> มันไม่น่าเชื่อนะว่าแบบสมัยก่อนนี่ collect กันเรียกได้ว่าเป็นเป็นเอ่อสะสมเพื่อลงทุนเลยนะเดี๋ยวนี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะอืม
อ่ะ ก็นี่ไงเห็นไหมว่ามันมันมันก็มันก็เป็นการยืนพื้นแล้วเห็นภาพแล้วว่าจริง ๆ แล้วแบรนด์เก่าแก่เนี่ย การที่มันจะล้มในการทำเยอะๆ มันก็เป็นไปได้
ครับ
อย่างตอนนี้แบรนด์ที่กำลังมาของของฝั่งที่ Richemont ทำเนี่ย ตอนนี้ที่กำลังมาแรงเลยก็คือ
อ่า
Cartier
อ๋อ Cartier มาแรงใช่
ก็คือการ up ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วกระแสตอบรับยังยังเกิดเนี่ย นี่อ่ะมันมันมัน work มาก ก็คือ Swatch Group ตอนนี้ทำมากๆก็คือเอ่อ Omega
โอเมก้าก็ up ราคาขึ้นไปเรื่อยๆจนหากว่าเมื่อไหร่มันถึงจุดอิ่มตัวเขาก็จะอ่าคงใช่ไหมฮะ
ใช่เพื่อ ใช่แต่วันนี้Maurice Lacroix ก็ก็ต้องบอกว่ามันเทียบกับอะไร มันเทียบกับ Longines ในในตลาดที่เขาบอกว่าเขาพยายามจะสู้คือ
อืม อืม
Longines แต่ถามผมทุกวันนี้
โอ้โหต่างกันลิบลับ
Longines re-edition อะไร มี story หมด ออกมาหน้าตาดีหมด
ใช่ Big Eye Big Eye นู่นนี่นั่น Heritage
อ่า ซึ่ง Maurice Lacroix หาตัวเองไม่เจออยู่เลย ยังวนอยู่ในอ่าง
อ่ะยังวนอยู่
ว่าเฮ้ยเราจะไปทางไหนดี เราจะไปทางไหนดี
อ่าเข้าใจ
แล้วพอกระแสโลกมันยังวนในอ่างเนี่ย มันทำให้ยากมากสำหรับกระแสคนไทย
เพราะว่ากว่าเราจะรับอะไรคนอื่นก็ต้องรับไประดับหนึ่งแล้วเราถึงจะรับไง
ใช่
มันไม่ใช่อยู่ดีแบบเออ
แล้ว แล้วแล้วประเด็นหนึ่งคือยังจับเมื่อก่อนอะมีช่วงหนึ่งตอนที่ปีเออประมาณปีสองพันต้นๆอะ
อ่า
Maurice Lacroix ได้พรีเซนเตอร์ที่ดังมากแล้วโดนฉีกสัญญา ที่เป็นการฉีกสัญญาที่โด่งดังมากก็คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์
เอ้ยมอริสลาคัวมัน โรเจอร์เฟเดอเรอร์นี่หว่าสมัยก่อน
ใช่ ซึ่งหลังจากเฟเดอเรอร์มาผมไม่เคยเห็น Maurice Lacroix กล้าลงทุนคนไหนเลย
กลัว
แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าลงทุนเนี่ย
กลัว
ผมว่าจริงๆ เพราะว่าตอนนั้นเฟเดอเรอร์ไม่มีใครเอาหรือเปล่า
ไม่ดังไงสมัยก่อนตอนที่มานี่
อ่า แล้วพอได้เฟเดอเรอร์มาเสร็จ ดังเสร็จโดนฉีกสัญญา หลังจากนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้ว
คือตอนนี้มันก็เลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันก็ยังงงๆอยู่
เขาฉีกสัญญาเฟเดอเรอร์เลยเหรอหรือเฟเดอเรอร์ฉีกสัญญาเขา
วันนี้ เฟเดอเรอร์ฉีกสัญญา Maurice Lacroix
เพราะว่าน่าจะได้
ฉีกแล้วพร้อมโดนค่าปรับเลยเพื่อไปเอาโรเล็กซ์
โร <laughs> ชัวร์ <laughs> โอ้ย
อ่า
คือคือคือเขาเรียกว่าอะไรนะ Maurice Lacroix นี่แบบแบบว่าได้เฟเดอเรอร์มานี่สุดยอดเนาะ
ใช่ แต่คือเราเราก็เลยเห็นภาพแล้วแบบ นี่คือคือคือเหมือนกับวันเนี้ย ถ้าให้ให้ให้ใครนั่งเป็น ซี อี โอ เฟเดอเรอร์ไอ้ไม่ใช่ ซี อี โอ Maurice Lacroix เนี่ย มันเหมือนกับเหมือนได้เผือกร้อนอะ
เออเจ็บช้ำอ่ะ
จริงๆเลย
เจ็บช้ำอ่ะ
คือคือไม่รู้ว่าจะเอาไปทางไหนดีอะหรือว่าวันนี้จะให้ Maurice Lacroix หยุดหยุดพัฒนาแล้วก็ไปพัฒนาเครื่องให้มันเวอร์เวอร์เทพๆแล้วเผื่อจะทำแบบ
อ่า
craftsmanship เขาก็ทำไม่ได้ ในเมื่อเขาถูก position ตัวเองว่าเป็น mass
อ่า
mass แบบ Longines
อ่า
mass แบบนาฬิกาแสนกว่าบาท
เข้าใจ
เราให้ขายได้ทั้งหมดบูติกเยอะๆ มีที่ขายแบบ
อืม
point of sale เยอะๆ แล้วคำถามคือ
อืม
เรา point of sale เยอะๆ ไปเสร็จ แล้วนาฬิกาคุณไม่เดินนะ
อืมเข้าใจคือมันเหมือนกับมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้ววันนี้การที่เขาจะ repositioning แบรนด์เขาอะอย่าง Cartier อะเราพูดถึง Cartier ก็คือเขาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆคือเพิ่มราคาเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็คนยังตอบรับดีอยู่แต่มอริสลาคัวเนี่ยมันมันไม่น่าจะขึ้นไปทางนั้นอะมันจะต้องลดลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจุดจุดที่มันพอใจอะ
ใช่ คือตอนนี้ตอนนี้มันเหมือนกับมันยังไม่เจอจุดสองคือรุ่นก็ไม่เจอที่ลูกค้าสามารถแบบ
เออ
เฮ้ย
เนี่ยมอริสลาคัว
ปีนี้มันออกรุ่นนี้เว้ยเฮ้ยเออ
เออ
แล้ววันเนี้ยการที่ยังคิดอะไรไม่เจอเนี่ย แล้วยังผลิตนาฬิกาตัวเองเยอะๆอ่ะมันจะรอดหรอ
มันไม่รอดอ่ะดิตุยมันยากนะ
ผมเลยคิดว่าเป็นไปได้นะที่อีกห้าปี Maurice Lacroix กับ เด เค เอช เอส ก็จะเลิกกัน
เลิกกันเราก็จะมีนาฬิกา Maurice Lacroix ถูกๆซื้อกัน
เต็มตลาดต่อ
เต็มตลาด
เพราะมันจะเป็นคลังสต็อกทั่วโลกที่มันจะทิ้งมา
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ Maurice Lacroix ก็
เพราะ
ก็เอาจริงๆมันเป็นแบรนด์ที่ดีนะ ตอนไปดูโรงงานก็โอเคมากๆเลยนะ
คือผมเชื่อว่าโรงงานเขาเนี่ยเครื่องจักรเอ่ยอะไรเอ่ยน่าจะทำได้แบบดีมาก
เออ ทันสมัยอืม
เพราะว่าคุณต้องคิดว่ามันผลิตเยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่ค่อนข้างดี
ในการไปทั่วโลกเนี่ย มันมันต้องมีพัฒนาการที่ดี คือต้องไม่แพ้ Swatch Group แน่ๆ มันไม่ใช่โรงงานที่แบบ เอ่อโรเมงเกอร์ติเย่มานั่งทำเครื่องอยู่สองคนไม่ใช่เพราะมันผลิตไม่มีทางทันหรอกห้าหมื่นเรือนต่อปี
อ่าเข้าใจเข้าใจ ใช่ เป็น mass เป็น mass
อ่า
แต่ผมก็ไม่เคยไปดูนะว่ายอดยอดขายเขายังไงเนาะแต่ว่าเขาก็ไม่ใน Baselworld เขาก็ไม่ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ หมายถึงว่าบูธเขาไม่ได้ใหญ่
มาถ้าถ้าถามว่ายอดขายเขายังไง ถ้าเราบอกว่ายอดยอดที่ไปลงกับ Authorized Dealer ทั้งโลกอ่ะเขาคงเยอะแน่นอนเหตุผลคือก็กูจับยัด ดี เค เอช เอส ทั้งโลก
คือความสัมพันธ์กับ ดี เค เอส เอช ดี ไง
ไม่เขาเป็นเจ้าของไงลุงป๊อก ดี เค เอช เอส เป็นเจ้าของ
อ๋อ
แต่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจเออเพราะว่าดี
อ๋อ ดี เค เอส เอสเป็นเจ้าของ
เค เอช เอส เคยคิดจะปิดโรงงานเขาไปแล้วหลายครั้ง
<laughs> เออ แต่ว่า ดี เค เอส เอส เป็นเจ้าของก็หมายถึงว่า อืม Swiss Pride ก็ <laughs> ยังเป็น Swiss อยู่ เอาวะ ลุย
ใช่ แต่คือคำถามคือ
นะฮะ
แล้วเขาจะยอมรับขาดทุนได้ขนาดไหน อย่างถ้ารอบนี้โควิดเนี่ย ดี เค เอช เอส รวยมาก แต่ Maurice Lacroix เจ๊งเลยเนี่ย ถ้าเราเป็น ซี อี โอ ของ ดี เค เอช เอส ก็ต้องมานั่งถามเขาว่าเราจะปิด business unit ทิ้งได้ไหม
อืม
มันมันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่น่าคิด
เข้าใจ
แล้วก็ Maurice Lacroix ในไทยเนี่ย เคยคิดจะมีบูติก งบของ ดี เค เอช เอส ยังไม่ให้บูติกมาเลย
อืม
แล้วบูติกอย่างมองบลองก็ถูกลด
เข้าใจ
ลดขนาดลง ลดที่อยู่ลง เพราะว่า ดี เค เอช เอส อาจจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ แผนของเขาในเมืองไทยอ่ะ คือการที่อะไรที่เป็น luxury เขาทำได้ไม่ดี เขาจะลดพวกนั้นลงหรือเปล่า
อ่า เข้าใจ
คนที่ถือถือ Maurice Lacroix ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่ยิ่งลด point of sale ลดทีมการตลาดลง แบรนด์มันก็จะลดลงเหมือนกัน
อืม เข้าใจ อ๋อ นี่ผมผมมาดูเนี่ย
นะครับ
ผม ผมมาเช็คดูเนี่ย เอ่อ โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ นี่จริงๆ เป็นกับ Rolex ตั้งแต่เขาก็หนุ่มๆอยู่นะ
ใช่ใช่
แต่ แต่ทุกทุกวันเนี้ยผมว่า age ด้วยด้วยอายุด้วยอะไรของเขาอะผมว่า match กับ Rolex มากๆเลยนะ ตอนเนี้ย
ก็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 เป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้แล้ว Maurice Lacroix หาพรีเซนเตอร์ใครดีล่ะ
<laughs> จะกลัวเขาคือมันเหมือนมันเหมือนช้ำมาทีหนึ่ง <laughs> อะไรแบบ เฮ้ย
<laughs>
จะกล้าแบบคบใหม่หรือเปล่า relation คราวที่แล้วโดนแบบโดนโดนเทมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอจะเลือกใครขึ้นมาเนาะอืมน่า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 ติดตาม
ใช่
แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับสำหรับนาฬิกา Maurice Lacroix นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งนาฬิกาสวิสนะครับที่มีคุณภาพเนาะแต่ว่าไซส์มันยังยังใหญ่ไปหน่อยมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
ใช่มีคุณภาพ
ถือว่ากลไกเนี่ยก็เรียกว่าก็ใช้ได้แล้วก็ไอ้ดีไซน์พวกไอคอน skeleton เนี่ยใช้ได้เลยนะฮะวันนี้จริงๆก็มามาพูดในในในฐานะลุงตุ้ยลุงป๊อกก็มาพูดในฐานะที่เป็นที่เป็นนักสะสมนะครับแล้วก็อยู่ในวงการนาฬิกาก็อยากจะให้ไอเดียกันไว้นะครับว่าอะไรที่มันมันน่าสนใจอะไรที่ไม่น่าสนใจแล้วก็เบื้องหลังเบื้องลึกที่มันเป็นเป็นเป็นจริงๆนะครับสำหรับแมน Maurice Lacroix นะครับจริงๆก็ น่าจะมีอะไรเสริมไหมฮะลุงตุ้ยอ่ะไม่เอาคำถามเหมือนเดิมถ้าจะขิง <laughs> ซื้อ Maurice Lacroix เอาเอาจะซื้อละ Maurice Lacroix ขิงด้วยรุ่นอะไรครับ
ก็ต้องถ้าถามผมก็ต้องเป็น Mystery Second ครับ
ใช่ไหม Mystery Second
เพราะว่า อย่างน้อยว่าแบรนด์อื่นยังไม่ได้ทำยังไม่มีอะไรที่เป็น Mystery Second เหมือนที่คนอื่นทำนะครับ
เออ
แล้วก็ยังยังถือว่าเป็น iconic ที่ถือว่าอีกสิบปีก็ยังถือว่าเป็นนาฬิกาที่พูดถึงได้ แล้วก็ยังไปงานด้วยกันกับเพื่อนๆ ยังถือว่าเป็นรุ่นที่เพื่อนๆน่าจะขอยืมดู
อ่าเพราะว่ามันมีความความน่าสนใจในในการเคลื่อนไหวของเข็มวินาที
ใช่ มีนาฬิกาค่อนข้างน้อย ราคาค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็ดูเป็น
อ่า
iconic ของ Maurice Lacroix ได้ดีนะครับ
ครับผมโอเคครับสำหรับ
ครับ
TOH NALIGA PODcast วันนี้นะฮะก็ได้ความรู้นะครับแล้วก็ไอเดียต่างๆนะครับของแบรนด์ Maurice Lacroix แล้วนะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรนะฮะหรือว่าอยากจะขายนาฬิกาอยากจะเทรดนาฬิกานะครับก็ติดต่อได้เลยนะฮะที่ We Buy Watch นะครับที่ Facebook นะครับเข้าไปเลย We Buy Watch นะครับก็จะเป็นเพจนาฬิกานะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับที่คอยสนับสนุนนะครับหนึ่งแล้วก็ซื้อนาฬิกานะครับรับซื้อนาฬิกาให้ราคาอย่างเป็นธรรมเป็นกันเองนะครับผมมีอะไรปรึกษาได้เลยนะครับโอเคสำหรับTOH NALIGAPodcast ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
We Buy Watch เรารับซื้อนาฬิกา High-End Brand Name ทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Audemars Piguet Rolex Patek Philippe Jaeger Lange และแบรนด์อื่นๆชั้นนำของโลกให้ราคาสูงและเป็นธรรมสนใจติดต่อ We Buy Watch ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สอง เก้า สอง หรือทัก Facebook Fanpage มาที่ We Buy Watch ได้เลยครับ